สวัสดีค่ะ กุ้งนะคะ หรือ Kannika Taing กูลเป็นที่ปรึกษาการขายนิสสันรุ่งเจริญค่ะสาขากมสิบเก้านะคะ กุ้งก็จะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ วันนี้ก็จะมีคำมั่นสัญญา สี่ หัวข้อนะคะ ให้กับคุณลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะคะ ของทางนิสสันเรานะคะคำมั่นสัญญาข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการความโปร่งใส ก็คือถ้าเกิดกรณีลูกค้านำรถมาซ่อมนะคะ ทางเราก็จะมีบริการประเมินราคาให้ก่อนซ่อมทุกครั้งนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเกิดความสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ จะมีการรับประกันทุกชิ้นงานนะคะ ที่ซ่อมจากเราออกไปนะคะ ก็จะรับประกันชิ้นงานที่ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ก็จะทำให้หมดห่วงในเรื่องของอ่าปัญหาตามมาระหว่างหลังซ่อมนะคะ แล้วก็ในกรณีข้อที่สามนะคะ กรณีที่ลูกค้าเอารถมาซ่อมนะคะ เกิดรออะไหล่หรืออะไหล่ขาดนะคะ เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางเรามีบริการ รถใช้งานให้ระหว่างซ่อมนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่นะคะคำมั่นสัญญาของเราก็คือ กรณีลูกค้านะคะนำรถเข้าศูนย์บริการตลอดระยะเวลา สาม ปีแสนโลนะคะ แล้วก็บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหมด เรามีเพิ่มให้กับคุณลูกค้านะคะ อีก หก เดือนหรือ หมื่น กิโลนะคะ แล้วแต่ระยะทางอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ แล้วก็ คำมั่นสัญญา สี่ ข้อนี้นะคะ ก็จะทำให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจในตัวแบรนด์ของนิสสันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ออกรถกับทางนิสสันของเรานะคะ ไม่ทอดทิ้งคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้กุ้งก็มี สาระดีๆมาฝากกับคุณลูกค้าที่ออกรถไปแล้วแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ